เตรียมตัวครับ นิ่งนะครับ นิ่งนะ ห้า สี่ สาม สอง เปิดกรวยครับ ทุกท่านโค้งคำนับครับ ขึ้นครับ
ดุจประทีปส่องไทยนำใจราษฎร์ บรมนาถราชินีศรีสยาม ร้อยมะลิร้อยหัวใจไทยทุกนาม ทั่วเขตคามสดุดีศรีแผ่นดิน ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นายเจษฎากตเวทิน กงสุลใหญ่ณนครลอสแองเจลิส ประเทศสหรัฐอเมริกา และคณะ KrongkanYaowchonThai ในสหรัฐอเมริกาและยุโรปเยือนแผ่นดินแม่ครั้งที่สิบ
ทุกท่านโค้งคำนับครับ ขึ้นครับ นิ่งนะครับ คัดครับ โอเคครับ เรียบร้อยครับ
ถ่ายรูปได้ครับ นี่มีเด็กเราด้วยมั้ง